นี่แน่นี่
ว้าเจ้าหมี นะ
นี่แน่มาดิมาดินี่แน่ตีดอทอยู่นี่แน่อะไร
นี่ เดี๋ยวนะตีดอทอะไรอ่ะแกเล่นไม้ตีอย่างนั้นคอมก็พังหมดละสินะ
ฮะ ทำไม นี่ไงตีดอท มันไม่พังหรอกบอกไว้ก่อนเลยคอมเครื่องนี้ทนนะบอกไว้ก่อนเลย
นี่ตีดอทเขาไม่ได้ตีอย่างนั้นนะเขาให้กดคีย์บอร์ดไม่ใช่เอาไม้ตีอย่างนั้นเออ
ตีดอท ตีดอท ก็ตีดอทไงนี่ไงตีดอทนี่ตีดอทตีดอทตีตีดอทตีดอทนี่
ตี เขาเรียกว่าตีคอมแล้วอย่างนั้นนะเจ้าหมีโอ้โห
ตีดอทเนี่ยเป็นดอทเลยไม่เนี่ยดอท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 เห็นไหมดอทเลย
เดี๋ยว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 เจ้าหมี
ตีดอทนี่ไงตีดอทอะไร
แกหลบก่อนสิ
ทำไมฮะ
โอ้โห คอมเป็นรูเลย
ตีดอทไงดอทแปลว่าจุดไงเนี่ยดอท
โอ้ อย่างนี้ต้องเสียคอมแบบซื้อเครื่องใหม่ให้เจ้าหมีแล้วหรอเนี่ยไม
ควรจะต้องซื้อเครื่องใหม่วะเนี่ยจออย่างนี้มันจอยี่สิบสามสิบปีที่แล้ววะเนี่ยแกให้ฉันเล่นอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
่ ก็ได้เดี๋ยวฉันซื้อจอใหม่ให้แกแล้วกัน
ฉันจะเอาไฟเส้นเก้าเอาไว้ก่อนเลย
อ๋อก็ได้โอ้ยแล้วเย็นนี้มีอะไรกินหรือยังเนี่ยเจ้าหมี
สุกี้
อ๋อวันนี้กินซุกี้กันเหรอ
ใช่วันนี้กินสุกี้บอกไว้ก่อนเลย
เอ๊ะ เงอะ
นะ
ใครกดออดหน้าบ้านเนี่ย
แขกมาเปล่าไปต้อนรับซีเจ้าต่อตอปิโดเร็วอย่าให้ผู้ใหญ่ต้องรอ
ก็ได้เดี๋ยวฉันมานะแป๊บหนึ่ง
เอาน้ำไม่แขกด้วยบอกไว้ก่อนเลย
อ๋อใครมากดออดเนี่ยเอ๊ะ เออเออเดี๋ยวนี่มันเจ้านี่เจ้านี่เจ้านี่นี่ด่าเออเออเดี๋ยวเงินค่อยให้อาทิตย์หน้าได้ไหมครับพอดีเรามีอยู่ไม่กี่บาทเองอะ
ฉันจะเอาไฟเส้นเก้าเอาไว้ก่อนเลย
อ๋อก็ได้ เออคือบ้านหลังนี้เราเรากะจะผ่อนให้เสร็จจริงๆนะครับเออเออเออเดี๋ยวบายเจ้าหมี บาย
อะไรบ้านบ้านฉันไม่
บาย
ไม่มันทุบบ้านได้ยังไง
โดนทำลายแล้ว
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดทำไมบ้านเราโดนทำลายเพราะอะไรอ่ะไม
บาย คือ
่
คือเจ้าหนี้มาทวงบ้านอะเราเราจ่ายไม่ครบอะ
เอาที่ทวงบ้านเอาจ่ายไม่ครบหรอแป๊บนึงอย่าเพิ่งพังดิ
บาย
ไม่ ไม่ไม่ดอกเบี้ยก็ลอยตัวทุกวันนี้ก็อยู่ยากอยู่แล้วยังจะมาทุบบ้านอีกไม่ แค่ยึดบ้านก็พอไม่ใช่ยังไงจะทุบบ้านทำไม
นี่ ว้าว
ไม่
แย่แล้วสร้างบ้านเอาชีวิตรอด
ไม่ของฉั
ต้องเริ่มต้นแล้วบาย่
น ไม ไปสร้างบ้านเองก็ได้หนูเอ้ย
มาแล้ว โอ้โหนี่มันบ้านอะไรเนี่ยเจ้าหมี
นี่มันบ้านคีบตุ๊กตาบอกไว้ก่อน
นะ
นี่
โอ้อย่าบอกนะว่าตรงนี้เป็นที่กดเหรอ
นี่กดได้ด้วย อืม นี่ใช่กดกดตรงนี้ไว้คีบแล้วมาดูข้างในนี่เข้ามาเข้ามา
ว้าวไหนขอเข้าไปซิ
นี่คีบตุ๊กตานี่เห็นไหมคีบตุ๊กตา
เออจริงด้วยแฮะมีที่คีบอยู่ข้างในด้วย
ใช่สิเป็นที่คีบเอาไว้แบบว่าเวลาจะออกก็คีบออกไปเข้าใจเปล่า
อ่า อ๋อบ้านตุ๊กตาเอาแล้วตรงนี้กระจกไปไหนอะ
อ้าว
<laughs> กระจกอ๋อเอาไว้หนีได้ยามฉุกเฉินอย่างนี้
หนีหนีหนีใช่ หนีหนีหนีเอาไว้หนีไม่ได้หน้าแตกบอกไว้ก่อนเลยเอาไว้หนีนี่
<laughs> นี่ครับสามารถมุดตรงนี้ได้นะครับ
นี่นี่นี่ เอาไว้จริงๆนะที่อย่างเงี้ยโหย
<laughs> แต่เราไม่มีตัวตุ๊กตาคีบเลยนะเจ้าหมี
นี่ไงตุ๊กตา
เออเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าคีบ
นิ่ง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 
<laughs> ยี่ยี่ยี่คีบเจ้าหมี
คีบเจ้าหมีอ่า
<laughs>
คีบตุ๊กตาไม่คีบตุ๊กตาเอ้
เดี๋ยว เอาอย่างนี้เลยเหรออ๋อ
เอาอย่างเงี้ยแหละสู้กับมันบอกไว้ก่อนมันมีที่คีบฉันก็มีที่คีบคีบตุ๊กตานี่เจ้าต่อตอปิโดใครมาบ้านเนี่ยดูดิ
ฮะโอ้นี่ไง สามารถเอามาคีบได้แล้วเนี่ย cameraman
ไหนไหน cameraman เข้าไปอยู่ข้างในกันเยอะๆดิเข้าไปอยู่ข้างในหลายๆตัวดิเร็วๆเข้าไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วนั่นน่ะ
เออไปเรียกกองทัพมา
One eternity later.
เอาละครับนี่คือ
นี่คีบตุ๊กตานี่ไงคีบตุ๊กตา
ตุ๊กตาคาเมรา
นี่แด่นี่แด่มาดิ
คีบตุ๊กตา
คีบตุ๊กตาบอกไว้ก่อนเลยนี่อะไรนะไหน
เออเออ เจ้าหมี เราว่านะไม่ต้องกดสวิตช์แล้วล่ะเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
มีคนคีบแล้วนี่ไงข้างหลัง
อยากคีบเหรอแกต่อคิวดิอะไรฮะมีเหรียญเปล่า
skibidi จะคีบนะครับ skibidi จะคีบ
มีเหรียญเปล่าเอาเหรียญมาเร็วฉันจะได้ไปดาวบ้านเอาเหรียญมาเร็วเอาเงินมาเร็ว
นี่เจ้าหมี
อะไร
เจ้าตัวนี้อ่ะมันมีที่คีบของมันเองอยู่แล้วเนี่ยกรงเล็บมันอ่ะ
ไหนไหนลองเข้าไปคีบดิเร็วเข้าไปคีบดิ
ไหนคีบได้ปะคีบได้ปะ
คีบดิคีบได้เปล่าไหน
ไหนลองดู
ฉันบอกให้แกคีบ
โอ๊ย
คีบได้ไหมฮะ
คีบคีบไม่โดน
คีบไม่โดนด้วย
นี่หลบได้อุ้ยมันทำลายกระจกแล้ว
เอ้า แกจะบ้าเลยไงแกคีบอย่างนี้ไม่ได้นะผิดกติกาไม่
นี่มาคีบฝั่งนี้สิคีบฝั่งนี้ได้ปะ
ไม่ มันพังกระจก มันคีบอ่า แกทำไมแกไม่มา
ปึ๊บ
กดจอยสติ๊กตรงนี้อะ
ไหนคีบได้ปะ
แกคีบอย่างนี้ได้ไงฮะ
ปึ๊บอุ้ยคีบได้แล้วนี่ไง
ยังไง มันคีบมันคีบตุ๊กตาออกมา
ใช่ใช่มันคีบออกมาได้นี่มาฝั่งนี้นี่
ไม่ มันคีบตุ๊กตาไม่ดูดิดูดิโอ้โห
นี่ไหนเรามาฝั่งนี้สิคีบได้ปะ
อะไรเนี่ยดูดิ
เรากดปึ๊บนี่ไง
โอ้มันคีบตุ๊กตาออกมาดูดิ
นี่ปึ๊บคีบออกมาคีบออกมา
มันคีบออกมา
คีบออกมาได้
มันคีบตุ๊กตา
ชึบ นี่เจ้าหมี
ไม่ ไม่ดูดิอะไรดูดิมันคีบตุ๊กตา
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
นี่เราไปคีบ
สวยมากอะเนี่ย
เราไปคีบฝั่งโน้นสิได้ปะปึ๊บ
ไม่คีบตรงนั้นนี้เราคีบได้ไหมคีบตุ๊กตา
ปึ๊บ โอ้โห
เร็ว
ดูเห็นว่าไม่ต้องสร้างแล้วเจ้าหมี
ดู ดูมันดูมัน ไม่ต้องสร้างนะ
คีบ คีบเข้ามาได้ด้วย
ที่บอกมาเลยเนี่ยฮะเอาไปกินเลยไงเนี่ยฮะ
หรือว่าแกต้องสร้างที่คีบแบบว่าอลังการกว่านี้เจ้าหมี
โอ้โห ให้ฉันสร้างอลังการอย่างนี้แล้วเหรอโอเคก็ได้เดี๋ยวทำให้ดูละกันเอาอลังการเลยกันเอาแบบต้นไม้เลยไหมฮะ
เดี๋ยวนะประเด็นก็คือ
อะไร
เราสร้างบ้านให้ตัวเองไม่ใช่หรอทำไมสร้างบ้านเป็นสวนสนุกให้มันเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคไปดูเจ้าหมีสร้างกันต่อนะครับผม
นั่นน่ะดิ
โอ้โห ครั้งนี้ ตู้คีบตุ๊กตาแบบว่าอลังการสุดๆนะครับ มี cameraman อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีเจ้า speaker ด้วย เจ้าหมีสุดยอดมากอ่า
ไงสุดยอดเปล่าดูดิเดี๋ยวเห็นไหม
โอ้โห ไหนรีวิวหน่อยสิ ตรงนี้มีปุ่มด้วยเจ้าหมี เนี่ย
นี่นี่ตรงนี้เป็นปุ่มปุ่มบังคับคันโยกนี่เข้าใจป่ะปึ๊บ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 นี่
อ่าแล้วก็มีที่คีบขนาดใหญ่อยู่ข้างในนี้
นี่นี่นี่ ใช่ที่คีบขนาดใหญ่เอาไว้คีบตุ๊กตาดิเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวดู
ใช่แล้วเดี๋ยวนะแล้วแล้วพวกนี้มันเป็นตุ๊กตาแล้วเหรอ
เข้าไปก่อน มันเป็นตุ๊กตาคีบนี่เดี๋ยวดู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 เดี๋ยวไปไหนเนี่ย
เฮ้ยแกเข้าไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวขึ้นมาได้ไงอ่ะ
นี่เข้าไปข้างหน้านี่ไงนี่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 เข้ามาตรงนี้ไงเดินเข้าเดินออกตรงนี้นี่
อ่ะ อ่า ไหนไหนไหน
นี่
อ๋อ ตรงนี้ก็เข้าได้เอา
มุดมุด นี่ดูนี่เห็นไหม
เจ้าหมีเดี๋ยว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  อ๋อมีประตูอยู่ตรงนี้
อะไร
เดี๋ยว
ประตูเข้ามาเข้ามาเข้ามาประตูอันนี้เป็นสำนักงานมีที่กินข้าว
เป็นห้องรับรองเหรอตรงเนี้ย
ใช่ห้องรับรองแล้วก็เข้าไปตรงนี้เห็นไหมเป็นห้องนอนนี่
เอ่อห้องนอนนี่ แล้วก็มีหีบอยู่ตรงนี้ที่เก็บของ
ใช่เอาแค่นี้ก่อน ใช่มีหีบที่เก็บของห้องน้ำยังไม่ได้สร้างค่อยสร้าง
อ่าฮะ
งบหมด ต้องไปกู้ธนาคารก่อน
แล้วตรงนี้ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็ขึ้นบันไดได้นี่ อ่า
มาเห็นไหมนี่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 
ว้าว อันนี้ก็ อ๋อ คีบตุ๊กตาแบบเจ้าหมีได้ตรงนี้นี่ไง
ใช่บอกไว้ก่อนคีบตุ๊กตาแบบเจ้าหมีได้นี่
เอ้ย ลองให้เจ้า skibidi คีบปะ
ลองนี้ลองเจ้า skibidi
Oh my God.
skibidi มาคีบตุ๊กตาเร็ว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 
อ่า นี่นี่ไง มีสองตัวด้วยครั้งนี้
เร็ว อ่าแกคีบได้เปล่าตุ๊กตามาดิแน่จริงแกเข้ามาเลยเพราะว่าบ้านหลังนี้ยกสูงแล้วแกคีบไม่ได้เอาไว้ก่อนเลย
อ่ามาเร็ว มาเลยมาเลย ใช่ใช่อลังการสุดๆนะครับ
ใช่ยังไงยังไงขึ้นมาดิอ้าวเฮ้ย
มา ลองคลิปดู ดีอุ้ยดึงมาได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมันดึงได้ด้วยเฮ้
ทำได้ไงอ่ะอุ้ย
มันดึงคีบตุ๊กตาได้ดูดิมันคีบตุ๊กตาได้
โอ้ย โอ้ โอ้ อุ้ยสุดยอด
โอ้โห มันคีบหมดเลยนี่แกแกจะคีบหมดได้
โอ้ โอ้โห
ไงโอ้โหคีบตุ๊กตา
ทำได้ไงเนี่ยเหลือตัวเดียว
มันคีบตุ๊กตาเหลือตัวเดียวโอ้โห
ว้าว
ไม่ มันคีบได้ยังไงเนี่ยเหลือเชื่อมากเลยนะ
นี่
ไม่
เอาดิ
เอ้า
ให้คีบไม่ได้ให้โอ้โห
แกไปฆ่ามันทำไมอ่ะฮะ
อะไรเนี่ยเอาดึงไปอีกเอาแยกกันอีก
ฮะ ดึงอีกดึงอีกเอ้าไงเอ้าลุมลุมทืบเลยอ่ะอ่ะตีกันเลยอ่ะ
เอาเอาแยกกันอีกเอาได้ไงเอาตีกันละ เอาตีกันละเอาตีกันละเอาเอาเรียบร้อยเอา
ตีกันตืบเลยตืบนี่ไงกระโดดถีบเลยนี่ไงอ่ะดิอ่ะ
นี่ นี่ ฆ่าพวกฉันดีนักฉันจะจัดการพวกแก
อ่ะนี่กระโดด กระโดดกระโดดถีบกระโดดถีบเลยอ่ะอ่ะนี่ไงี
ปึ๊บ ปึ๊บ ต
นี่ไงกระโดดถีบเลยล้มไปตัวหนึ่งเลยอ่ะอ่ะอ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งกำจัดมันแล้วกระโดดถีบมันสิเร็ว
อ่ะ <laughs> นี่ดูสิเอามันไม่สนใจแล้วอ่ะโอ้ยตีแล้ว
ถีบมันถีบมันตีมันตีมันเอ้า
ตีมัน เอาเรียบร้อย
เห็นไหม เป็นเพราะพวกแกไม่สนใจมันเห็นไหมนอนตายเลยเนี่ยมันก็โกรธดิ
เจ้าหมีหรือว่าตู้คีบตุ๊กตานี้มันง่ายเกินไปเราทำให้มัน advance ขึ้นมา
โอ้โหแค่นี้ก็
หรือ
advance แล้วนะจะเอา advance กว่านี้เอาไหมฮะ
<laughs> หรือว่า หรือหรือว่าเราจะต่อเติมดีเอา บินขึ้นไปละ
เอางี้กันโอ้มันบินมันบินมันบินเข้าไปอยู่ข้างบนนะดูดิโอ้โห
เอา นั่นน่ะสิโอ้โหหรือว่ามันชอบมันชอบตุ๊กตาแบบที่คีบตุ๊กตาที่นี่
อ้าวอ้าวอ้าวดูดู ฮะ
อ่า
แกยอดเหรียญด้วยดิฮะ
อ๋อเจ้าหมีตรงนี้ทำเป็นอะไรเนี่ย
ตรงนี้เหรอนี่ถ้าจะคีบตุ๊กตาตรงนี้ตรงนี้จะเหมือนเดิมเดี๋ยวฉันซ่อมตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วฉันก็จะทุบกระจกข้างในตรงนี้ทุบออกให้หมดเลย
อ่ะฮะ อ๋อขยายพื้นที่เพิ่มเหรอ
นี่ ใช่แต่คราวนี้จะคีบตุ๊กตาได้ตรงนี้ฉันจะปิดตายแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเอาไว้ให้ตุ๊กตามันร่วงลงมานี่
อ๋อ
ใช่แล้วฉันก็จะทำรางรถไฟเอาไว้แบบว่าวิ่งลงมาวิ่ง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 เข้าใจปะ
เดี๋ยว ยังจะมีรางรถไฟตรงนี้อีกเหรอ
เอ้าก็ใช่ยังไงเล่ามันจะได้ดูแบบดูสวยเข้าใจไหมดูแบบ
ดูภายนอกก็สวยแล้วนะเนี่ยขนาดยังสร้างไม่เสร็จนะเนี่ยนี่สร้างกระจกไว้ก่อน
นี่นี่นี่ ส่วนกระจก ใช่ส่วนกระจกตรงนี้ฉันจะเปลี่ยนให้หมดเพราะกระจกตรงนี้มันไม่ค่อยโอเคสีมันไม่สวยเห็นไหม
อ๋อรีโนเวทกระจกใหม่เป็นแบบใสๆ
นี่ ใช่ renovate กระจกใหม่ใช่จะได้เอาไปทำหน้าปกสวยๆ
นี่ครับกระจกแบบใสๆตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นกระจกแบบมีลายๆแบบจะลายตานิดหนึ่งนะครับ
ใช่กระจก ใช่ไม่สวยไม่สวยกระจกไม่สวยอันนี้กระจกสวยกว่าเห็นไหม
อ่า เอาแล้วตรงนี้ทุบได้เลยปะ
นี่ ทุบได้เลยเจ้าต่อตอปิโดแกทุบได้เลยนะลองทุบเลยทุบไปเลยลองทุบดิ
เฮ้ยฉันขอทุบได้ไหม ทุบก่อนฉันชอบทุบกระจกนี่อยากจะทุบ
ทุบกระจกให้หมดเลยแล้วก็สร้างให้ด้วย
นี่นี่ทุบโอ๊ยทำไมมันกระจกหนาจัง นี่เจ้าหมีกระจกหนาทุบไงอ่ะ
นี่ก็ทุบอย่างนี้
อุ้ยอุ้ยทุบกระจกแล้วดูยังรัว
ทุบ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 
นี่เจ้าหมีฉันใช้บาซูก้ายิงเลยได้ปะ
ยิงเลยยิงเลยอยากยิงก็ยิงเลย
อ่ะ อ่ะลองดูฮึด โอ
โอ้
โอ้
ยิงให้หมดเลยเจ้าต่อตอปิโดฉันรู้ว่าแกชอบอ่ะยิงให้หมดเลยอ่ะเอาเลยยิงบ้างดิ
โอ้ โอ้ แล้วบ้านมันจะเสียไหมเนี่ย นี่ บาซูก้ายิง
นี่หรอกยิง
นี่เอา
ยิงมันยิงมันนั่นแหละยิงไปเลยยิงไปเนี่ยช่วยยิง
นี่ นี่
ช่วยยิงยิงให้หมดเลยเนี่ย
โอ้โห
ยิงเลยเนี่ย
เรื่องทำลายไว้ใจฉัน
ได้ดิ
เรื่องทำลาย
โอ้ เดี๋ยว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 คุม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 พักแป๊บนึง พังหมดแล้ว
เออ
A few moments later.
เอาละครับ ครั้งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว บ้านคีบตุ๊กตานะครับ Cameraman กับ Speakerman พร้อมแล้ว โอ้โห
นี่บอกไว้ก่อนเลยนี่บ้านจัดสรรเลยนะนี่เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
นี่ ไหน เข้ามาดูหน่อย
เข้ามา
ปุ๊บ
เร็ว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 
ว้าว โอ้โห มีห้องครัวด้วยตรงนี้
เป็นไง สวยไหมนี่
มีทีวี ดูทีวีตรงนี้เหรอเนี่ย ดูการ์ตูนได้นะครับ หรือว่า
ใช่ดูทีวีตรงนั้นแหละนี่ดูทีวีตรงนี้เห็นไหมนี่เห็นไหม
ดูช่องต่อตอปิโดได้นะครับ ตรงนี้
ใช่ใช่ดูช่องต่อตอปิโดมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนี่
อ่าไหนเจ้าหมีนั่งสิ
นี่
ไหนนั่งนั่ง
นั่ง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 ดูดูนี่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 
โอ้
ปึ๊บ นี่นั่ง
นี่นั่งดูทีวีกินป๊อปคอร์นตรงนี้ได้
เห็นไหม
โอ้โห
สุดยอดไปละ home theater ของฉันนี่เป็นไงล่ะเปิดลั่นบ้านแน่นอน
home theater แล้วก็กินข้าวตรงนี้ได้ นี่ไง มีตู้เย็นด้วย
แล้วก็นี่ตรงตรงนี้เป็นห้องน้ำนี่เมื่อกี้ไม่มีห้องน้ำนี่มีห้องน้ำแล้วเห็นไหม
ไหน อ่า นี่มีส้วมนะครับ เจ้าหมี <laughs> เดี๋ยว <laughs> เออ แล้วมีที่ล้างมือ
นี่
แล้วฝั่งเนี้ย
ใช่นี่ฝั่งอาบน้ำโซนอาบน้ำโซนเปียก้ใช่โซนเปียกโซนแห้งแยกไว้ให้หมดเลย
อ่าอาบน้ำได อ่า ว้าว
ข้างในนี่เป็นห้องนอนนี่ไงนี่
ไหนขอดูซิอ่านี่ห้องเจ้าหมีนอนได้นะครับ
เห็นไหม นี่ห้องนอนเป็นไงข้างล่างก็เป็นที่พักของฉัน
อ่า แล้วอีกฝั่งหนึ่งคืออะไรอ่ะ
เห็นไหม อีกฝั่งหนึ่งเข้ามาตรงนี้เลยนี่เข้ามาเลย
ไหนปุ๊บ
ขึ้นมา นี่เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้เป็นทางขึ้นนี่ทางขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมเหมือนเป็นรถไฟเลยอ่ะเจ้าหมี
ใช่เอาไว้ลากไงเป็นสไลเดอร์นี่ไงสไลเดอร์
เดี๋ยวนะนี่มันสไลเดอร์ลงไปตรงนี้เหรอ
ไม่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 นี่เดี๋ยวเวลาคีบตุ๊กตาเสร็จใช่ไหมมันก็จะเลื่อนมาตรงนี้ปึ๊บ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 แล้วก็ปล่อยลงมาปิ้ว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 ใช่หมุนลงมาเข้าใจเปล่า
อ๋อแล้วก็ออกมา อ๋อ เข้าใจแล้ว
นี่ลองให้มันมาคีบสิดูนี่จะคีบได้เปล่านี่แล้วข้างบนเป็นนี่ไปดูข้างบนเป็นจอยสติ๊กเห็นเปล่า
ไหน อ๋อนี่ไง อ่า ทีนี้คีบตุ๊กตาสนุกแน่ พวกเรา
บอกไว้ก่อนเลยว่าสนุกแน่นอนไปไปคีบตุ๊กตากัน
โอ้โห ครั้งนี้ ตัวใหญ่มากดูเจ้าหมี
โอ้โหตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาด้วยดู ดิ
Oh my God.
เป็นมือแบบมือจับนี่ โอ้โห ไหนลองจับสีได้มะ
ไหนดูดิ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จับได้เปล่าไหนลองดูดิไหนลองจับดิถึงไหมไหน
ไหนถึงมะ ปึ๊บ
ไหนเป็นไงล่ะได้ไหมนี่ได้ไหมจับไม่ได้อะดิโจเอ้ย้
เฮ้ยได้ไหม ปึ๊บ จับไม่ได โอ้โหอุ้ย
เป็นไงบ้านเอาได้ตัวหนึ่งแล้ว
อุ้ย ได้มาตัวหนึ่ง
เอายังไงยังไงยังไงได้มาตัวหนึ่งแล้วมันจับได้ไหมดูดิได้ไหมฮะเอาได้มาสองตัวแล้ว
ได้มาตัวหนึ่งแล้ว อุ้ยได้มาสอง
ได้มาสองแล้ว
อะไรเนี่ย
เอาเอาดูดิได้ไหมจะได้ไหมไหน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 
อุ้ยเจ้าหมี
โอ้
ได้ตัวใหญ่มาด้วย
จับตัวใหญ่ได้ด้วยโอ้โหจับตัวใหญ่ได้ด้วย
โอ้โห
นี่มันโปรชัดๆเลยเนี่ยนี่แกสอนจับหน่อยดิว่าจับยังไงเอาไปจับเก่งจังเลยเนี่ยฮะ
อะไรเนี่ย ใช่ใช่
ฮะ ไหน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 จับยังไงจับยังไงไหนไหนจับยังไงไหน
ทำได้ไงเนี่ย skill โหดมาก
โอ้โห skill โหดมากดูมันจับได้
ใช่ใช่ อ่ะ
ดูมันดูมัน
มันน่าจะจับได้แค่สามตัวเอา
เอาติด bug แล้วเป็นไงสมน้ำหน้าไป <laughs> ติด bug เร็วสมน้ำหน้าเป็นไงล่ะ
อุ้ยมันทำลาย
เอา มันทำลายกระจกไม่มันพังบ้าน
ไม่ เจ้าหมียิงใส่มันแล้ว
มันพังบ้าน มันพังบ้านแกแกพังบ้านฉันได้ยังไงฮะ
อ้าว เดี๋ยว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 เจ้าหมีเป็นไรอ่ะ
มันฆ่าฉันตาย
ไม่ แกฆ่าเจ้าหมีเหรอ นี่อย่าอยู่เลย เอาไป เอาไปนี่มาโดนกับฉันนี่แหละ เจ้าหมีฉันไปด้วยคน
ฉันว่าเราไปสร้างบ้านที่ต่างจังหวัดอยู่กันดีกว่าป่ะเราให้ไปไกลไปไกลๆพ้นพวกเนี้ย
ก็ดีเหมือนกันนะเจ้า skibidi มันเยอะเหลือเกิน